นี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ ห้าสิบสอง ประจำวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสวดมนต์เพิ่ม สามสิบ วัน ตามที่ได้ให้สัจจะไว้กับบอสเอ ว่าจะสวดมนต์เพิ่มจากความเพียรหนึ่งอีก สามสิบ วัน รวมกันแล้วก็จะเป็นทั้งสิ้น หกสิบ วัน บัดนี้วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาวกันภัคณสุดแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายของ ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti pattitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike ima santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, ปา ปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระอัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเทตวา เอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปนะปวะนัสมิง เทวกายาสมคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอะถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุ อาทหังสุง จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปาสิเจตวาขีลังจิตวาบริคัง อินทขีลังโอหัจจะมเนชา เตจะรันติ สุทธาวิมราจักขุมา สุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอปาสิ เยเกจิพุทธังสรังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงตติอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเยเตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เตเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคะตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิคิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตยิสามิ ภิกขเวอาภิกขเว เทวกายานัง นามานิเทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธะภาสิสามิติ เอวัม พันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจัตโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโรกะมนะนุกัสสมิอกัสสมิยถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุธา วิปสันนมนาวิลา พิโยปัญจสเตยตวา วเนกาปิลวัฏเว ตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนา เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสานะทัสนัง อเปเก สตะมัทขุง สหัสสังอถะสัตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัทสุง อเปเกนันตะมัทขุงทิสา สัพพาพุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สตะสหัสสาวยขาภุมมากปิรวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานาตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานาตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสะนิเวสนังพโยรังสตะสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปะคาสปิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตระโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตปิตสะภาโวอิทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานาอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตปิตสะภาโวอิทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปชิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสะภาโว อินทนามามหาภาระอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสะภาโวอิทนามามหาภาระอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปริมัติสังทัตตระโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาอัทังสุวเนกาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภู วิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามนาอภิกมุงภิกขูนังสปิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพรสัตตระอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรถาจะ อาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสปิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารติ ทิปาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนมัชฌะปตาจิตราสุปันนาอิติ เตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโต เขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนการคัญชามหาพิสมาอสุรา ฐานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะภริปุตานังสเพเวโรจะนามกาสันนสันนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขูนังสัมปิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวอาเทวาโสโม จะยะสสาสหะเมตตากรุกรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนนตวนิโน อิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโนวัฒมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปริสาเทวาจันทมคูปุรคีตาสุริยสู ปริสาเทวาสุริยมาคูปุรคีตา นักขัตตานิปุรคิตวะอาคูมันทภา มันทะ พะลาหากาวสุนางวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามนะอภิกมุงภิกขุนังสปิดิงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจาอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชตา อจุตาจะอเนชกาสุเลยละสุรยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทามานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคู อาคูมโนอาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพมานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโน โมทามนะภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามตาหารัคชา มิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทามนะอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนลัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมานาระติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนนตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนมทามนะอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนนตะวนิโน นามนวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมะขีลัง โอคาตินนะมะนาสวังทักเขโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตา ติตัง สุพรัมมาปรมโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติวนัง สหัสสพรัมมโรกานัง มหมหาพรัมมาพิติทติ อุปปันนาอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสธาอิสระอาคูปเจกะวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปสากันหสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหเสนัง อเปสยิปนิ ปานินาตะละมาหจะสลังกตวาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโต สวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนระเต มารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสเนอสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังรวมมัมปิอินชยุง สเพวิชิตะสังคามา พยาติตายะสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ เอวเมสุตเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ภาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเยตตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะสะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามสุขัน ลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอต กิละมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภ อันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอีทางโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิยหิสัมปโยโคทุโขปิยหิวิปโยโคทุโขยัมปิฉังนะละพติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อีทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะ สหคตาตตระตตระพินันทินีเสยยถิทังกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอีทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อาเสสวิราคะนิโรโทจาโค ปฏินิสโค มุติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโก อุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาปริญเยตันติยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจเจจัน อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนานุ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทินิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพ พันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิยาวากีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขเวสเทวะเกโรเกสสมารเกสพรหมเกสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวะเกโรเกสมารเกสพรหมเกสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะ ปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติอิทะมะโวจะภควาอาตะมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกฏัญญสะวิราชัง วีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธ ธัมมันติปวัติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสนุสาเวสุเอตังภควตาภาราณสียังอิสิปะ อิสิปตเนมิคทายอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนจิวาโรกัสมินติภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวทิงสาเทวาสัทธนุสาเวสุงตาวทิงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวสเอ่อปรนิมิตวสวัตตีนางเทวานังสัทธังสุตวาพมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตนีมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนจิวารุกัสมินติ อิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัมมะโลกาสัทโทอภุคชิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสิติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนิโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิยาตาปุริสปุกราเอสัพพโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยนุตรังปุญญเขตังโลกสาติ จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสตุโนเทปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงคินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจัตทานังสเปชนาพหูชนาปิยังมามะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสตินานัสสันตุปัทวาสพเพทุขาวุปสมินตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุ ปะสะมะนังธรรมเตเชนะสตินานัสสันตุปัทวาสพเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพโรคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสนังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิยตาปุริสปุคราเอสภโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสตุโนเทปังกะเรเทวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวัฏตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทานังสัพเพชนาพหุชนะปิยังมามะสกตวาพุทธรัตนะพุทธรัตนังโอสนังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเจพุทธเตเชนะสุทินานะสันตุปัทวาสเพทุขาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสามนังธรรมเตเชนะสุทินานะสันตุปัทวาสเพพยาวุปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะสุทินา นะสันตุปัทวาสเพโรคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาสัมปันโนสุกโตโลกวิโทนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวนัตตังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปโอปนยิโกปัจจตังเวทิโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริชะอ่า ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคราเอสัพพะวโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตาวังมังโปสตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงคินเนวัฏตาปิยังกันตังสาริพุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินยา มณีจินดาปิยังจะท่านังสเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสตินานะสันตุปัตวาสเพทุขาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนะสตินานะสตุปัทวาสเพพยาวุปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเทสังฆเตเชนะสตินานะสตุปัทวาสเพโรคาวุปัสเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหรังจตุสัจจาสพรังสังเยปิวิงสุนาราสภาตันถังกราทโยพุทธอัฐวิสตินายกาสเพปฏิติตาเมหังมัทเกเตมนิสราสีเสปริโตเมหังพุทโธธโมทโรจนิสังโฆปริโตเมหังอุเรสปะคุณกโรหาทะเยเมอนุรุโทสารีปุโตจัทขิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมคราโนจวามะเคทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราโรกาสโปจมหานาโมอุปาสุงวามสตเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะปังกโรนิสิโนสีสัมปโนสุปิโตมนิพุงคโวกุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตวัฏโกโสเมหังวัฒนิจังปฏิฐาสีคุณากโรปโนอังคุริมาโลจาอุปารินันทสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาทิสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตหิโนสาชรันตาสีรเตชนะอังคมังเคสุสนิตารัตนังปุระโตสีทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอสิวาเมอังคุริมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทังอสิเสสาปราสันนิตาชินานา นาวรสัญญุตาสัตตปาการังกตาวริปิตาทิสัญชาตาภาริยชตุปัทวาอเสสาวิยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมจัมหิเวตังมหิตะมหิตะเร สัทธาปรินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวังโตสุคุโตสุโขชินานุภาเวชิวัตโวชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปริโตจารามิชินปัญชเลติพาหูสหัสสมังปินิมิรสาทันตังคีเมครังอุทิโคราเสนมรังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิชามังคารานิมาราติเรกามภิวิสัพติงโครัมปนารวกามังคมทัตยคังคันติสทันตวิทยาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพธิเตชามังคารานินาราคิริงคชาวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักกรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิทยาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิ อุคิตคคามติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปรังคุริมารวันตังอิทิปิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุเตชะมังคารานิกตวานกัตถมุตรังอิวะคพินิยาจินจายตุทวาจานังจนากายมัชเชสันตินโสมพินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวเตชะมังคารานิสัจจังวิหายมริสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตามนังอธิอันทโพตังปัญญาปฏิปจาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวเตชะยมังคารานิ นันโทปนันทปุจคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุชเคนัทมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวเตชะมังคารานิทุกขาทิติปุชเคนะสุทธาทังพระมังวิสุทธิโยติมิทิปกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวเตชะมังคารานิเอตาปิปุตชะมังคาราตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมคังสุขังอธิกเมยนะโลสปัญโยมหาการวิโกนะโทหิตายาสัพพปานิทังปุเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิปตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตภริยาโมเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิโยโหหิชยุสุชยมังคาเรอปราชิตปนังเกสีเสปริโภคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปมติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโม สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังภามจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิคตวรพันตติตาปทักขิเนภวรุสัพพมังคลังรัคันตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวรุสัพพมังคลังรัคันตุสัพเพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวรุสัพพมังคลังรัคันตุสัพเพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันเตปูชิตาสดถิงกรน เตทะวิหารมันทะเลเทราจะมชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขายัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอาถายะจะหิตายะจะอัมเหรัคตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเรเทโว ปวัสตุ วุฑฒีภาวายะ วุฑฒีภาวายะ สัตตานัง สมิทธัง เนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมพทัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทา ภาภาวนาพิรตาหุนตุข้าจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจยังพระหันตานันจเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุอ่าสัพพพุทธานุภาเวนะสุธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุธีโหนตุนิรันตรังด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุกเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ